สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้อง เข้าสู่เกษตรลองทำนะครับผม ก็วันนี้ก็ พายุก็ยังไม่ไปนะครับพี่น้องครับยัง มืดครึ้ม อยู่ตลอดเวลานะครับตอนกลางคืนก็มีฝนตกนะครับพี่น้องครับ ก็เลย เป็นช่วงเวลาที่ต้องกรีดยางตอนกลางวันนะครับผมพี่น้องครับ ก็อาจจะไม่ออกเท่าตอนกลางคืนนะครับพี่น้อง แต่ด้วยความจำเป็นนะครับ จะรอให้พายุ ออกไปหมดมันก็เดี๋ยวไม่มีอะไรกินกันนะครับพี่น้องครับ ก็เลยต้องกรีดยางตอนกลางวันนะครับในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่พายุฝนตก มักจะตกตอนกลางคืนนะครับพี่น้องครับ ประมาณ บ่ายแก่ๆบ่าย สี่โมงห้าโมงนี้ก็เริ่มมีฝนมาแล้วนะครับพี่น้องครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับพี่น้องครับ กรีดยางตอนกลางวันนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ฝน ตกทุกวันนะครับพี่น้องครับ แต่เขาจะ บางวันก็ค่อยบางวันก็แรงนะครับพี่น้องครับ อย่างเมื่อคืนนี้ก็ตก ตกก็ไม่แรงนะครับพี่น้องครับแต่ก็ พอทำให้รำคาญนะครับพี่น้องครับ เราก็กลัวว่าฝนจะมาแรงนะครับก็เลย ไม่ไม่ได้ลงกรีดนะครับพี่น้องครับ ก็เลยจะมารอกรีดเอาตอน กลางวันนะครับพี่น้องครับ ยางก็เพิ่งเก็บขายไปครับ <coughs> น้ำยางก็หยุดไหลเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ กรีดได้ครึ่งเดียวนะครับ พอก่อนครับพี่น้องครับ อยากจะไปทำอย่างอื่นแล้วนะครับ ว่าจะไปตัดหญ้าคะนานะครับ ก็เลยกรีดครึ่งเดียวพอ เดี๋ยวรอบเย็นเอาอีกครึ่งหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับพี่น้องครับ เป็นการกรีดยาง กรีดยาง ในช่วงที่ กรีดยางในช่วงกลางวันนะครับพี่น้องครับ เพราะว่ากลางคืนมัน กรีดไม่ได้เนาะฝนตกไอ้ฝนมันจะชอบตกกลางคืนนะครับพี่น้องครับ ก็ ยางก็ออกอย่างที่เห็นนะครับก็ ต้นออกต้นไม่ออกบ้างนะครับพี่น้อง ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กันนะครับพี่น้องครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆกันนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม